มาแล้วจ้า box set วันพีซล่าสุดชุดเดรสโรซาโดย box set นี้ก็จะประกอบไปด้วยการ์ตูนตั้งแต่เล่ม 71 ไปจนถึงเล่ม 80 นั่นเอง ราคาข้างกล่อง 1,875 บาท แกะกล่องออกมาเลย โอ้โคตรเท่ นี่คือเพิ่งแกะนะครับ แล้วประเด็นคือสำนักพิมพ์เขาก็ใส่แบบกลับหัวมาให้เรานะ ก็ใส่กลับหัวมาให้เราเฉย อะไรวะเนี่ย ลายทั้งภายนอกภายใน โอ้ box set นี้ต้องบอกว่าสีสันจัดจ้านแล้วก็สวยงามพอสมควรนะครับธีมมาเป็นสีแดงเลยทีเดียวโดรฟามิงโกส่วนฟากฝั่งนี้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางและก็เหล่าพันธมิตรของเขา ภาคนี้เนี่ยทำให้กลุ่มหมวกฟางยิ่งใหญ่ไพศาลมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ได้พรรคพวกพวกพ้องมาเต็มเลยนะ เล่มที่ 71 เล่มที่ 72 เล่มที่ 73 เล่มที่ 74 เล่มที่ 75 เล่มที่ 76 เล่มที่ 77 เล่มที่ 78 เล่มที่ 79 ลูฟี่เกียร์ 5 โคตรเท่ เล่มที่ 80 จ้า สั่งไปตั้งนานนะครับผม box set นี้กว่าจะได้นะ <laughs> delay ประจำนะผมไม่ delay ไม่ใช่สยามอินเตอร์นะ